สวัสดีทุกท่านที่ตลาดโรงสีนะคะวันนี้หนูพามาเดินตลาดนะตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ
ติดไฟทนทานนานครับ ไม่เป็นอันตราย เราไม่ได้ใช้ไม้ลังนะครับ ไม้พาเลทไม่ใช่นะครับ เราเป็นไม้
ครั้งนี้ใช้ระบบกันสั่นนะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหนูไหมนะคะ แล้ววันนี้หนูใช้ระบบกันสั่นนะ ไม่รู้ว่าระบบมันดีไหม เมื่อกี้คือ ไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะคะ เพราะมันมีเสียงเพลงเนาะ นี่ว่าขายอะไร ขายอาหารเจ ขายอาหารเจ จ้า ถุงละยี่สิบ มีร้านน้ำพริก ที่นี่จะสังเกตเห็นพ่อค้าแม่ค้าใส่ หมวกกันผมร่วงนะคะ แล้วก็ เอ่อใส่เอียมนะคะ เขาจะเป็นแบบระบบจัดการแบบดีเลยสุขอนามัยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีตาชั่งด้วยนะคะ เมื่อก่อนหนูมาเดินนึกว่าไม่มีตาชั่งแล้ว ป้องกันการโกงของพ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วก็จะมี อ่างล้างมือให้ด้วยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูเนาะ โอเค ไปหาของกินกันต่อ <laughs> ตรงนี้ดีหน่อยนะคะ ไม่มีเสียงเพลง ข้าวโพดฝักเล็กๆนี่น่ากิน เนี่ยค่ะ น่ากินเนาะ หนูอยากได้ ปลาซิวแก้วทอดกรอบ เขาไม่มาขายแล้วเมื่อ เมื่อปีก่อนยังมาขายอยู่นะคะ ปลาซิวแก้วรสกรอบ เนี่ย
อันนี้ก็
ทอดมันก็น่ากินนะ
หากินกับเด็กนะครับเจ๊แมว อ่าหากินกับเด็กหากินกับ วันนั้นได้หมูไปตัวโอ้โห
มีปลา มีปลาโอด้วย
อ่าไม่บอกว่าของเอง กระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะครับ นาฬิกาก็มีปากกาก็มีนะครับปากกาลิขสิทธิ์ ดินสอกด สมุดระบายสี สมุดคัดลายมือหัดเขียนกอไก่นะครับลูกหลานที่จะเข้าอนุบาลนะครับก็ ระหว่างนี้เรายังไม่ได้เรียนก็ฝึกลายมือไปก่อนคัดลายมือระบายสีไปก่อน ด้านหลังนะครับ ข้าวแต่น้ำแตงโม นินจาฮาซูชินะครับ อ่าอร่อย ซูชิ สไตล์ญี่ปุ่น เคสโทรศัพท์ เอฟิล์มกระจกขนมเจ๊พานะครับ อันนี้เจไหมจ๊ะ เอ่ออย่าไปกินเลยนะครับคนเจคนกินเจจะกินมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่บริสุทธิ์ อ่า
ปลาหมึกนี่น่ากินนะคะร้านนี้น่ากิน
ก็ยังอยู่ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมฟักทองยังอยู่นะครับเจ๊พาด้านหลังขนมไทย เจ้าดังนะครับวันอาทิตย์ ปลาแอบอร่อยอยู่ตรงใกล้ๆกับน้องตั๊กนะครับ ตรงข้ามกับของใช้ซุปเปอร์ของใช้พรีเมียม
หนูเห็นปูม้าสดด้วยที่เขาออกอยู่นะคะน่ากินนะ
เจ๊พามานะเจ้า
ปูตายหนูไม่ไม่ซื้อนะคะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อบางทีมันเน่านะคะถ้าปูเป็นเนี่ยเราซื้อเราไม่เสียดายเงินถึงแพงเราก็ไม่เสียดายเงินเนาะเพราะว่ามันได้กินอยู่แล้ว
ด้านหลังเขาจะ หมูปิ้งห้าบาท น้องกิน หมูปิ้งไส้ถั่ว มะขาม แช่อิ่มนะครับมะขามย่าง มันฝรั่งอบกรอบ
ว้าว
ปลาอบ ปลาทอดนะครับ
อาหารเจ
ปลาวงปลาทอดกรอบ สาหร่ายอบกรอบ ระยะสี่เมตรนะครับกำลังสวย จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ติดเชื้อราเชื้ออะไรแค่เชื้อไปนะครับหนึ่งเมตรโดยประมาณ วันนี้ต้องกินสบายหน่อยครับมีลูกมีสามีมาด้วย สบาย
กล้วยหอมเจ้านี้ราคาถูกนะคะไม่แพงนะ
วันไหนไม่ค่อยเหนื่อยก็หน้ายิ้มหน่อยวันไหนเหนื่อยก็หน้า
ไม่มีกล้วยไข่
หน้ายิ้มหน้าทอง
หนูอยากกินแต่อะไรที่มันไม่มีอ่ะ อยากกินกล้วยไข่
ขายดีไม่มีสต็อกเลย รถ ไปกว่าจะเทียบแต่ อาจจะเก๋นะครับ วันนี้ในเก๋บอกว่าเพิ่มเครื่องนะครับรถแป้งเค เครื่องแล้วนะครับลูกค้าก็ เออ เพิ่มเครื่องขึ้นมานะครับ เพราะตอนนั้นไปจ้างเขาสวย ไปจ้างเขามาเขามีเวลาไม่เอานะทำเองนะ เออ โดนลูกค้าต่อว่าเยอะเลยตอนนี้เก๋ทำเองดีกว่า แป้งน้อยเครื่องเยอะนะครับของทอดเก๋
ทอดมันเจ้านี้ขายดีมากค่ะ นี่ช่วงเช้าอยู่คนยังไม่เยอะนะ ถ้าช่วงสายๆมาเก้าโมงหรือว่า
พูดกันให้ดีๆนะครับพ่อค้าแม่ค้า
สิบโมงเนี่ยต่อคิวกันทอดไม่ทันนะคะ
เราคิดว่าเราไม่ได้ขายวันนี้วันเดียวนะครับ เออ แต่ไปพูดไม่ดีกับลูกค้าไปทำหน้างอหน้าหงิกกับลูกค้า ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้ เพราะเราไม่ได้ขายวันเดียว แต่โอเค มันไม่ได้ไม่ใช่ผู้หญิงเต็มร้อยนะพูดเพราะ
เดี๋ยวหนูเดินถ่ายวิดีโอครบแล้วหนูก็จะมา
ไม่ใช่ผู้หญิงเต็มร้อยแต่พูดเพราะ
เดินซื้อของนะคะ ซื้อกับข้าวไปกินนะ ซื้อขนมไปให้พ่อหนูด้วย
ตั้งแต่ไปเก็บตัวมานี่พูดเพราะเลย
พ่อหนูชอบกินขนมหวาน
ปลาสวยงามด้านหน้านะครับ เจ้าดังจากบางปลายนะครับปลาสวยงาม อุปกรณ์ตู้อุปกรณ์
ซอยนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะคะ
ตกแต่งตู้พร้อมเลยอาหารพร้อม
อาหารแบบหลากหลายมากเลย
เลี้ยงเป็นอาชีพก็ได้นะครับ ปลาสวยงาม เลี้ยงเป็นอาชีพ เลี้ยงเพื่อ เอาไว้ประดับประดาบ้านก็ได้ ปลูกผักก่อน
กลิ่นก็จะแรงนิดนึงนะคะหนูพยายาม <laughs> พยายามแบบ <laughs> เดินเร็วๆนะ
ไอ้เลี้ยง เวลาเปลี่ยนน้ำยังไง ต้องใช้เครื่องกรอง
เพราะว่ากลิ่นมันติดตัวนะคะ
เอาระยะห่างนะครับหนึ่งเมตรนะครับ
มันแสบมันเหนียวตัว
ออกมา หนึ่งเมตร
ขนมตาลก็น่ากิน
ประตูต่างๆก็ฉีดสเปรย์ด้วยนะครับ ฉีดสเปรย์กันก่อน ร้านไหนมีสตางค์เดี๋ยวจะซื้อให้นะครับเอาบอกเลยว่ามีสตางค์สเปรย์เราบอก
หนูไปไหนมาไหนเนี่ย หนูก็จะคิดถึงพ่อเป็นอันดับหนึ่งเลย คือ
ข้าวโพดอบเนยนะครับ
หนูต้องคิดทุกครั้งว่าหนูไป ไปที่เนี่ยไปตลาดเนี่ย
ด้านหน้าข้าวโพดอบเนย
หนูจะซื้อขนมอะไรไปให้พ่อหนูกิน หนูจะซื้ออะไรไปให้พ่อหนูกินนะคะ
คาราเมลมีชาเขียวมีช็อกโกแลต
หนูไม่ได้อยู่กับเขาทุกวันนะคะ พี่สาวกับพี่เขยดูแลอยู่เนาะ
น้ำสมุนไพรก็มานะครับ
ร้านนี้ร้านโดนัทร้านขนม
น้ำสมุนไพร
อันนี้ร้านเจ้าของตลาดนะคะ
จะ
แล้วเขาก็จะมีซูชิด้วยนะ สะอาดนะคะ
เสื้อผ้าของใช้เครื่องประดับนะครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรี
ซูชิเขาขายดีนะเห็นไหม เนี่ย เป็นร้านซูชินะคะ
อาตาเตี้ยปิดแมสแต่ตาเตี้ย เตี้ย แมสเบิร์ดปิดนะ
สะอาด
เดี๋ยวได้แอลจะเป็นมาก
ขนมอะไรนะ อันนี้น่ากิน
เออทั้งสามทั้งสามคนก็มาทำปั๊มดอกเตอร์กันเลย
ซื้อไปฝากพ่อหน่อย โอเค ได้ขนมให้พ่อแล้วนะคะ ได้ข้าวต้มมัด นี่ ข้าวต้มมัด <laughs>
อ่าข้าวโพดคั่วนะครับวันนี้
ข้าวต้มมัดบ้าน
ไม่มีกุ้งแล้วนะครับที่นี่
แบบบ้านๆเรานะคะแบบบ้านนอกเราอะเนาะหนูชอบมากเลยนะ
อ๋อกินเจไม่กินเจนะครับพ่อค้าเขากินเจด้วย
ไม่ได้กินนานมากเลยไม่รู้กี่ปีแล้ว
ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ข้าวโพดคั่ว คาราเมล
อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมหวาน
อันนี้เจนะจ๊ะข้าวโพดคั่วเจคาราเมลชาเขียวช็อกโกแลต ตอนนี้รอหน่อยขออภัยนะครับบางร้านที่ต้องใช้เว้ลาก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ
ได้มาแล ว
บัวลอยมะพร้าวอ่อนรวมมิตรลอดช่องน้องอ้อนยังอยู่กันนะจ๊ะ
ตลาดนี้ของกินจะขายดีมากนะคะ
น้ำพริกสุพรรณ สินค้าขายดีนะครับเข้าใหม่ๆตลอดเลย แม่ค้าก็เป็นคนสุพรรณนะครับ อยู่สุพรรณแม่ค้า อยู่ อำเภออู่ทองครับ จังหวัด
โอเคลากันไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แสดงความคิดเห็นได้นะคะ บ๊ายบาย